เพราะอะไรคุณถึงเป็นแพนิคนะครับ ใครคิดว่าตัวเองตรงกับสาเหตุอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ก็ข้อแรกนะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่กังวลเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว หรือเรียกว่า health anxiety นะครับ เช่น คุณเป็นใจสั่นนิดหน่อย คุณคิดไปแล้วว่าคุณน่าจะเป็นโรคหัวใจนะ อย่างที่สอง คุณมีพันธุกรรม คนที่เป็นโรคแพนิคในครอบครัว หรือเป็นโรควิตกกังวลในครอบครัว คุณก็ได้พันธุกรรมนั้นมา อย่างที่สามนะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่เครียดง่าย ขี้กังวลอยู่แล้วนะครับ พอเรื่องเข้ามาเยอะๆ คุณ handle ไม่ไหว คุณก็จะเป็นแพนิคขึ้นมาได้ ก็ถ้าใครสนใจคลิปเกี่ยวกับความรู้เรื่องโรคแพนิค ผมทำเป็นซีรีส์ขายไว้ในราคาประมาณ สามร้อย บาทนะครับ ในคลิปจะมีทั้งความรู้เรื่องแพนิคที่คนไข้ทุกคนควรจะต้องรู้ เสมือนกับว่าคุณนั่งอยู่กับผมในห้องตรวจนะ แล้วผมบอกคุณ ถ้าคุณซื้อคลิปนี้ผมว่าอาการแพนิคคุณน่าจะดีขึ้นนะครับ อย่างต่อไปนะครับคือโรคไทรอยด์นะครับ โดยเฉพาะเป็นไทรอยด์สูงนะครับ ก็จะกระตุ้นให้เกิดแพนิคได้ หรืออย่างต่อไปนะคือยาพวกยาเสพติดนะครับ เช่นอะไรบ้าง อ่า ยาบ้า ยาไอซ์ที่เป็นสารกระตุ้นนะครับ หรือกัญชาก็กระตุ้นได้นะฮะ แอลกอฮอล์ก็